นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาใส่ปูครับ ลมเรื่อยๆ เลย ไมค์อยู่ข้างใน เสียงลมเข้าบ่พี่น้อง นี่ครับ ใส่ห้าหลังครับผม เดี๋ยวจะมาโยนเลยครับ นะครับ เหยื่อนี่ก็เป็นเหยื่อปลาซาบะพี่น้อง เดี๋ยวมาเอาเลย หมานบ่เนาะ ฮึบ เดี๋ยวสิไล่สายลงไปครับ ให้มันจมก่อน เหยียบไปก่อนก็ได้ เอาครับ หลังนี้ครับผม ได้ใส่ไกลๆ กันครับ ห้าหลัง ลมแฮง น้ำขึ้นพี่น้อง ฮะ พลิกให้ว่า เอา พลิกแล้ว สายเดียวกัน เอา อยู่นี่สองหลังครับ น้ำบ่ เอา เหลืออีกสาม สามนี่ครับ มานี่เลยเนาะ ใกล้ๆ กันนี่แหละ สายถึงบ่เนาะ สายไป เหยื่อซาบะ โยนใกล้เลยเถอะ ปึ๊บ มัดนี่พอดีเลย รอจักเคิ่งชั่วโมงครับ พอสิมาโยกขึ้น นี่ก็สั่นแล้วพี่น้อง เย็น เอาครับ ฮึบ บ่ต้องโยนไกลครับ โยนซ้ำนี่นี่ละ ตัวนี้เอาผูกใส่วะ ถึงอยู่นะ เอา อีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายเขามาใส่นี่เนาะ โอ้ ลมแฮง ลมแฮง เวลาของกันจังไดเนาะ เอาเลยครับ นี่ พลิกวะ เออ พลิกแล้ว เอาเป็นว่าเขาใส่ห้าอันครับ อีกเคิ่งชั่วโมงค่อยมาลุ้นกัน เวลาตอนนี้ก็น่าสิอยู่ทุ่มหนึ่งครับ น่าสิอยู่ทุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้พี่น้อง สิใส่เทื่อเดียวแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็กลับเลยครับ นี่ครับ จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้าครับ ห้าจุดพี่น้อง โอ้ มาใส่หม่องเคยใส่ปีวังหันแหละพี่น้อง แต่แมวน้ำบ่เห็นเพราะว่าอากาศมันบ่มีแดดครับ มีแต่หมอก อายฝน น้ำขึ้นพอดีเลย ลมแฮง นี่ครับ หม่องเก่าครับผม เดี๋ยวอีกเครื่องสมองเขาค่อยมาลุ้นกันครับเดี๋ยวเสียวขึ้นให้เบิ่งว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องปูเพราะว่า ปีนี้ก็ เที่ยแรกครับผมมาใส่ กำลังมาเที่ยแรกแล้วก็มาคำน้ำ ปีนี้เพราะว่ามาแต่เบิ่งจิโน่เตะบอลครับ จิโน่ไปแข่งบอลมื้อนี้ ก็เลย มีโอกาสครับเขาไปพุ่นแล้วก็อ้อมเขามาพี่ครับ อ้อมมาพี่ง้อมาพี่อีก แล้วก็สีอ้อมไปอีกครับอ้อมกลับไปพุ่นแล้วก็ยิ่งยาวเข้าบ้าน นาสี2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับผมก็สิได้กิน นาสีอยู่ประมาณ3 ทุ่มกว่าไปเฮ็ดกับเขาวแล้วคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับ ว่าสิได้จักโตนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาลุ้นครับผม นะครับผมได้เวลาครับ30 นาที สิคือบ่เนาะ มาลุ้นครับผม มาครับเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ก่อนเนาะ แต่เต้นเต้ <laughs> หนักไอ้วะเนาะ คือเบ้าเถอะพี่น้อง มีบ่เนาะมีบ่เนาะ อันก็สิบ่ได้แน่บ่เนาะ ลมเด้อพี่น้องทั้งลมทั้งเย็นโอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ถึงบ่หลายแต่หาอันเขาก็ อาจสิพออยู่ครับ โอ้ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งกระดองก่อนครับ โอเคครับ ได้ ปึ๊บโอ้ปูแม่ปูแม่ โอ้กำลังแข็งเลยครับ เดี๋ยวเสียวขึ้นมาอีกก่อนเนาะ ค่อยมาปลดเทียเดียวเลย รุ่นอีกครับผม แค่30 นาทีพี่น้องถึงบ่บุ เฝ้าครับ ว่ามันดึกนะ มัน หมุนไปใส่โอ้หนักบ่เนาะพี่น้อง ฮึบโอ้ได้อยู่ได้อยู่ อึบอึบอึบ อึบเออ ใส่ละตัวหน่อยอยู่ใส่
มันหมดหัวไปแล้ว
ครับรุ่นตัวนี้พี่น้อง เอาไปแกะเสียก่อน โอ้ได้หนึ่งแล้วพี่น้อง สองอันนั่นเดี๋ยวสามอันครับ <laughs> ตัวฝ้าว ว่ามันเด็กมือเฮ็ดงาน เดี๋ยวสิไปอันนี้โอ้หนักหนึ่งเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้หนัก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  หนักตึงหนักตึงหนักตึง ปุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย เฮียตกกระพวงกันโอ้ โอ้ คัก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  มาครับตัวนี้ครับ โอ้โอ้ เสือละเสือละ มาครับรุ่นรุ่นรุ่น โอ้ท่านี้ได้บ่หลายครับ โอ้ตกกระพองกัน ทำเวลาทำเวลา กันที่มีเวลาใส่ก็ ใส่ทีละสมงครับค่อยเอาขึ้น ทางนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่เพราะว่าน้ำมันตื้น แต่ทางหลาย อึบอึบ <laughs> อุ้ยปลาหน่อยปลาหน่อย เอาครับ ถือว่า
เอาเร็วๆตายตอนนี้
ก็โอเคโอ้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 เร็วเถอะนาย
โอ้โอ้คือแล้วเร็วเลย
มื้อนี้เก็บแต้มเหมือนครับตัวน้อยบ่ได้ปล่อยเด้อพี่น้อง เพราะผมสิไป เฮ็ดปูดองไว้ใส่ตำบักหุ่งนำครับ ก็ถือว่า ยกเทียเดียวครับผมหาอัน ปกตินั่น ได้หลายกว่านี้ปีที่แล้วครับ เพราะว่าเขาใส่ไว้ดนปีนี้เขาบ่ได้ใส่ดนครับ ใส่เครื่องสมง เบิ่งที่หลังกินป้ายังบ่ทันอันนี้ซ้ำ ว่าฝ่าเอาขึ้นนะ ป้านี่เขาปล่อยครับ พอดีแหละถึงบ้านก็2 ทุ่มกว่า ตอนนี้กำลังทุ่มเท่าไรทุ่มกว่าบ่ ทุ่มครึ่งบ่ ทำไม่ได้เสียเขาสิไปเฮ็ดกับข้าวกินอีก ป้านี่ก็สิโยนลงไปให้มันกินแหละพี่น้อง
ไปอยู่ผิดกับมี ไปไปรอรถก่อน จะไปไหนนี่จะไปไหน
โอ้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  ปูไตปูไตปูไต ปูไตพี่น้องโอ้ โอ้กล้ามรุดเหรอตัวนี้ กล้ามเธอรุด โอ้ตัวนี้หลายแห้ง ใส่ไปนี่ก็สิไปแบ่งลุงเพิ่นนำไปเฮ็ดปู นี่นำพี่น้อง
ก็แม่แต่คือก็แม่
ตัวแม่หลายพี่ตัวพี่เห็นตัวแม่หลาย บ่ได้หาไปขายเด้อพี่น้องหา ไปแจกพี่น้องนำ เห็ดปูดอง ขาเขาขาเขา โอ้ย เอาออกมาจากไหนล่ะ ปล่อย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  เอาครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนอันนี้เอา ครับ นี่ครับที่ใดครับผม ก็ถือว่าโอเคครับตัวก็ ตัวงามตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง ส่วนตัวน้อยนี่ เขาก็สิ เห็ดปูดองครับเห็ดปูดอง มื้อนี้สิบ่ปล่อยครับบ่มีเวลาเนาะ เอาครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านพี่น้องหมานอยู่ครับยกเทียนึง นะครับจากไปใส่ปูมาพี่น้องแม่เขาไปเก็บเห็ดตัวนี้น่าสิเป็นเห็ดอย่างเห็ดโขกบ่ เฮ้ยแม่ เห็ดขาวๆเห็ดโขกบ่ เห็ดโขกหรือเห็ดอย่างนี้ขาวๆนี่ เห็ดโคกพี่น้อง เห็ดโคกแล้วก็เหลืองๆหน่อยๆนี่ เป็นเห็ดมันปูพี่น้อง เอาแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว โอ้ นี่ครับเห็ดมันปูครับยังบ่ทันได้ทำความสะอาดดอก แต่เป็นเห็ดเผิ่งใหญ่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาเปรียบเทียบให้เบิ่งครับนี่ ดอกจุ้มครับผมเห็ดเผิ่งยักษ์เห็ดเผิ่งใหญ่แม่เพิ่นไปเก็บมาก็พอ เบิ่งอันน้อยพี่น้อง นี่ครับดอกจุ้มน้อยเนาะ แต่ก็เห็ดเผิ่งใหญ่ขึ้นครับนี่ ดอกจุ้มน้อยเบิ่งดีแล้วครับนิ้วโป้คนละอย่างเลย นี่ครับ ดอกงามอยู่พี่น้องพุ่นโอ้แข็งดี มาย่างมาอันนี้คือสิขากอยู่เนาะซอยบางๆย่างไฟครับผม เสียบไม้ย่างเนาะ เห็ดมันปูครับได้หลายอยู่พี่น้องอยู่ข้างล่างนำตัวนี้เป็นเห็ดเป๋าฮื้อครับผม นี่ตัวน้องไปเก็บมากับปะ แบ่งให้ถุงหนึงครับ นี่เอาไว้ผัดด้วยอันนี้เนาะเห็ดเป๋าฮื้อครับ งามแฮง เอาปูไปเพิ่นโนหันเพิ่นก็ เอาใส่ถุงให้ ไปเก็บมามื้อนี้ครับผู้หนึงไปใส่ปูผู้หนึงไปเก็บเห็ด คนละแผนกแบ่งกันกินวงบ้านก็แบ่งซาบะ ให้ครับผม นี่ ได้ปูหนึ่งไปแต่ตี 5กับ10 กว่าโมง นี่ครับ ตัวนี้เป็นซาบะที่ว่าผมคั่วเอาใส่เอาหัวเอาหางออกแล้วครับ ตัวใหญ่ดีพี่น้องซาบะอยู่นี่ตกอยู่ท่าเรือครับแต่ว่าปลาบ่ค่อยหลาย แบ่งตัวละ 2-3 ตัวครับใส่ถุงไว้ให้น้องเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นให้ย่างสดๆครับแซ่บ นี่ครับทางก็เป็นผัดหมูใส่เห็ด นางฟ้าครับผม ผมก็ผัดไว้ก่อนพาจิโน่ไปเตะบอลครับ ผัดแซ่บๆใส่หมูใส่ อันนี้ครับผม ใส่หมูใส่ขิงครับผม เครื่องปรุงธรรมดา หน้าตาจังซี่ครับผม รสจัดๆเลย นะครับโอ้ม่วงส้มพี่น้องเอ้ย เจียวครับ
ไม่
มาได้พี่น้องสุดแซ่บเหมือนกันครับน้ำลายแตกแล้ว ไม่ได้ใส่ปูมีเมียครับปู นะครับ ให้ออกกัน สวยครับ น้ำลายแตก ครับสาวๆครับ เอาพี่น้องไปซ้ำครับผม เดี๋ยวมือใหม่เขา ค่อยว่ากันครับ ปูกับสีหนึ่งมือเศร้าคนนะครับ เพราะว่า มันเด็กแล้ว
ตามผมเป๊ะเลย
มาหอดบ้าน3 ทุ่มเป๊ะครับผมกำลังได้นั่งพักหันมาหันก็ไป เอาหัวอาหารให้จิ้งหรีดอยู่ นะครับเจอกันมือใหม่ครับผม